กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Strange World ครับ โลกที่มันแปลกประหลาดสำหรับเกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบ Real Time Strategy นะครับ คือประมาณอารมณ์มีการต่อสู้ มีการแบบสร้างฐานอะไรเงี้ย ฐานก็สามารถที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆต่อได้ เอาไว้แบบเก็บแร่เก็บอาหารนะครับครับอาวุธอะไรเงี้ย เออ แล้วก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยคล้ายๆกับเกม Red Alert ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นๆไปเดี๋ยวก็จะได้ยินนะ อันนี้ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องของผมเนี่ยจะไปเจอผู้รอดชีวิตอีกสองคนนะครับ ด่านนี้เราจะต้องพาไอ้สองคนเนี้ยให้มีชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะครับ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยคือเปลี่ยนร่างหุ่นยนต์นะครับ ให้กลายเป็นฐานนะครับ นั่นแหละแล้วฐานนี่แหละครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการทำนู่นทำนั่นทำนี่ครับคราฟของก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวนี้ด้วยฮะ การทำอาวงอาวุธเพิ่มเติมด้วยนะครับ การสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติม คือเราจะต้องวางเจ้าไอตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ให้กลายเป็นฐานก่อน และตัวมันเอง level up ได้ด้วย เมื่อ level up แล้วก็ตามที่เห็นครับ สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะฮะ อัปเกรดเลย อันนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับ โอเคไป อันนี้เป็นเนื้อเรื่องครับ อาจจะไม่ต้องทำอะไรมากครับเราสังเกตเห็นว่าไอตัวฐานของเราเนี่ยมันไปเก็บหินให้เราเองอัตโนมัติเลยเออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอาหารด้วยนะครับ ก็สร้างสิ่งก่อสร้างด้านขวานะครับ แล้วก็นี่เลย สร้างตัวนี้ครับ ไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกัน มันติดคนไงมันสร้างไม่ได้อันนี้ร้าน โอเค สร้างสองอันเลยครับ เพราะว่า ไอตัวหุ่นยนต์ที่ออกมาเก็บอ่ะ มันเก็บได้แค่ทีละสองสองพุ่มอ่ะ <laughs> เรียกว่าสองพุ่มได้ไหม เออเก็บได้แค่สองพุ่มนะครับ แล้วก็เวลาเลือกตัวละครครับ เราสไลด์เลือกได้นะ มันจะเลือกได้หลายตัวเอ้ยศัตรูมา เร็วเร็วเร็ว กันฐานกันฐาน นะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ มันเก็บแค่สองอันนะครับ อันนี้อัปเกรดได้ไหม ลองดูดิ เอ้ย เกือบกดผิด อันนี้คือขายทิ้งนะครับ <laughs> ทุบทิ้ง ยังอัปเกรดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสร้างอันนึง เพิ่มจำนวนการผลิตไป ไว้นี่เลยแล้วกัน โอเค จะได้ผลิตอาหารครับ เพราะว่าดู quest ด้านขวาบนเขาบอกให้ผลิตอาหารนะครับ เดี๋ยวทำอาวุธด้วยนะครับ ลองไปดูที่ฐานหลักสิ เสร็จแล้วกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวของการ craft นะครับ ก็จะมีการ craft อาหาร นี่ไง เดี๋ยวเราต้อง craft อาหารใช่ไหมครับ แล้วก็ปุ่มถัดมานะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการทำอาวุธนั่นเอง เดี๋ยวผมทำเลยก็แล้วกัน หอกสักอันนึง ธนู เดี๋ยวต้องทำธนูอีกอันนึงอ่ะ เพราะว่าตัวละครที่ผมมีตอนนี้มันถนัดโจมตีระยะไกลตัวหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะ แป๊บเดียว อ่า แล้วก็ทำธนูต่อเลย โอเค อืม ไป เลือกคุมตัวละครครับ มาตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าศัตรูมันจะมาบุกแถวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอคาบของดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับในกำลังคาบของอยู่ ไอ้มีสกง skill ด้วยนะเห็นนะ <laughs> มีให้กด skill ด้วยนะด้านขวาล่างอ่ะ โอเค ผลิตอาหารกันไปนะจ๊ะ เสร็จยังอ่ะอ๋อใกล้เสร็จแล้วเอ้ยเสร็จไปแล้วอันนึงนี่คลิกที่ตัวละครนะครับแล้วก็ด้านขวามันจะมีที่มันเป็นรูปกล่องอ่ะ เวลาใส่อาวุธก็ง่ายๆแค่คลิกแค่นี้เองจบนะครับแล้วมันมีความคงทนของอาวุธด้วยนะไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นี่ด้วย แต่ในความเป็นจริงไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะมันกดลูกศรได้นะครับ ในด่านนี้ผมบังคับได้แค่สองตัวเท่านั้น โอเคอันนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วครับ เฮ้ย โอ้อัปเกรด complete แล้วนะครับก็จะสามารถสร้างของได้มากขึ้นแล้วนะครับ อ่านี่ไงเขาบอกว่าเออตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วนะครับสามารถใช้แคมป์ไฟได้นะครับจะได้มองเห็นอาณาเขตมากขึ้นเพราะเกมนี้เวลากลางคืนคือมันจะมืดเลยเห็นไหม มันจะมืดเลยเราจะมองไม่เห็นนะครับก็ใช้ตัวของ torch ใช่ไหมคบเพลิงคบเพลิงเออใช้คบเพลิงได้นะครับใช้คบเพลิงได้หรือจะสร้างไอ้นี่ก็ได้ครับแคมป์ไฟครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะหนาวครับ เออเดี๋ยวเราจะหนาวอะไรเงี้ยก็สร้างแคมป์ไฟได้มันก็จะมีบอกเห็นไหมว่า อาณาเขตของแคมป์ไฟเท่าไหร่นะฮะแล้วเราต้องเติมเชื้อเพลิงเลยนะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู คือผมจะเอาพวกนี้มันถืออาวุธไงไม่อยากให้ถือแคมป์ไฟถืออาวุธไปเออ นี่เออกว่าจะติด โอเคเดี๋ยวผมรอเอ้ยไม่ต้องรอเช้าเหรอ quest มันบอกให้ไปเลยอ่ะมันไปเลยไหม มันให้มาตรงนี้แล้วไงต่อเดี๋ยวศัตรูมาบุกอ่ะผมว่ารอก่อนดีกว่า รอเช้าแล้วค่อยบุกน่าจะดีกว่านะครับระหว่างนี้พวกนี้มันก็เก็บของไปผมลองดูดิมีอะไรให้สร้างอย่างอื่นอีกไหม ป้อมใช่ไหม shotgun เหรอแต่ว่าผมไม่มีเหล็กอ่ะ ต้องไปต้องไปหาเหล็กจากที่อื่นบริเวณนี้ไม่มีเหล็ก งั้นแสดงว่าผมจำเป็นจะต้องออกไปสำรวจจริงๆสินะงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธเลยแล้วกันโอ้ศัตรูมาก่อน เอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพอมีอาวุธแล้วตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยไหมครับ แล้วดูตรงนี้เห็นไหมครับมันมีพลังงานลดอยู่นะครับเติมได้ครับคลิกปุ๊บเนี่ยมีเติมนะครับเติมได้ครับใช้รงใช้แร่ไม่ได้ใช้ไม้ในเกมนี้ใช้แร่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธให้ผู้ชายก่อนกันละกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปบุกเลยครับตอนกลางคืนครับผมไป ไปเลยไม่รู้มันให้ไปไหนครับเพราะ quest ไม่ได้ชี้นะครับก็สำรวจไปเรื่อยๆกันละกันเจอศัตรูครับ อืม ได้เนื้อหมดนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อไปทำอาหารได้นะครับเนื้อพวกนี้ เฮ้ยเจอปืนว่ะ เจอปืนว่ะ เออเก็บได้ครับเก็บ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคครับคนนี้มันใส่นี่แหละ เออใส่ submachine gun นะครับ คือบางตัวมันก็ไม่สามารถที่จะใส่บางอาวุธได้ครับให้ดูสีของอาวุธเป็นหลักมันจะมีบอก เฮ้ยเจอที่ทำอ้าวนี่ไงเดี๋ยวเราย้ายฐานมาตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแร่ให้ขุดด้วยครับเราจะได้แบบว่าสามารถที่จะ อัพกรงอัปเกรดหรือว่า craft ปืนได้ดีกว่านี้ครับถึงแม้ว่าไอ้ตัวหุ่นยนต์เราเนี่ยเราจะแปลงร่างเป็นฐานไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะมันก็เหมือน Red Alert อ่ะ <laughs> คือเราสามารถที่จะกลับคืนมาได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวขุดแร่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ คือมันดูแร่แต่ละก้อนไม่ได้นะว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะงั้นก็กอบโกยทรัพยากรไปก่อนแล้วกันดูด้านบนเห็นไหมกอบโกยไปก่อนแล้วกันเฮ้ยหรือว่าผมสร้างเลยวะสร้างได้เปล่าวะอยู่นอกอาณาเขตของของตัวฐานเราอะสร้างได้เลยไหมหุ่นยนต์มันจะทำงานไหมเดี๋ยวลองดูดิอันนี้เป็นที่เก็บแร่ดูดูดูแร่ได้นะครับมันจะมีบอกเป็นก้อนแร่เห็นปะเออเก็บดิลองดูดิได้ไหมไม่รู้ได้หรือเปล่าครับลองดูแล้วผมก็เฝ้าตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เลยฐานอยู่ไกลไปมันมันถ้ามันเหมือน StarCraft คือโอ้โหตัวเก็บแร่นี่วิ่งข้าม map กันเลย <laughs> วิ่งข้าม map เลยทีเดียวครับผมนี่ก็อ่ะเก็บไปไหนเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเก็บได้ไหมโอเคเก็บได้ครับผมไม่จำเป็นต้องย้ายนะแต่ก็จำเป็นจะต้องยืนเฝ้านะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังทำป้อมปืนดีๆไม่ได้ครับเพราะมันขาดแร่เหล็กไงอ่ะเดี๋ยวดูใหม่ทำป้อมปืนเนี่ยถ้าเป็น Defense Turret เนี่ยมันจะต้องใช้โอ้ต้องใช้เหล็กด้วยเพราะนั้นทำไม่ได้เลยนี่หว่างั้นหมายความว่าผมจะต้องเดินต่อครับแล้วก็วัดดวงเอาถ้าเกิดว่าพวกศัตรูมันมาบุกผมก็ต้องรีบวิ่งกลับมาซ่อมนะครับเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนี้มันให้ไปไหนบ้างนี่กลับมาทางเดิมปะเนี่ยเอาเด้ อุ๊ยติดพิษด้วยอ่ะใจเย็นลูกพี่เช้ายังเช้าแล้วใช่ไหมผมจะได้เปลี่ยนอาวุธอืมเปลี่ยนอาวุธไปหอกกด equip ได้เลยนะครับเออแล้วก็เลือกคุมสองตัวไปอุ้ยเหมือนเจอทางไปต่อครับเจอศัตรูด้วยส่วนอันนี้เป็นกล่องนะครับสามารถดูโฆษณาเพื่อรับของรางวัลได้นะเอ้ยมาช่วยหน่อยดิเออนี่เป็นรังศัตรูนะครับต้องรีบจัดการนะครับเอาล่ะระหว่างนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่ฐานแล้วกันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวตกใจหมดนึกว่าที่นี่โดนโจมตียังไม่โดนโจมตีนะฮะอืมโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรครับกดกดตรงเครื่องหมายตกใจด้านบนมันมันพามาด้วยนะมันพามาด้วยนะโอเคพามาแบบนี้ดีครับจะได้ไม่ต้องเลื่อนเวลาโดนโจมตีปุ๊บกดปั๊บเลยนะฮะเนี่ยต่อไปต่อไปเราก็ต้องแหกทลายค่ายตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะไปเลยมาทลายค่ายไปแทงไปแทงไปแทงไปโอเคอาวุธจะไหวไหมเนี่ยผมกลัวเจอแบบตัวเก่งๆอ่ะต้องหาอาวุธอ้าวเราเจอทางออกแล้วนะครับนี่ไงผ่านด่านนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผ่านไหมกลัวมีเหตุการณ์แทรกซ้อน โอเค ด่านนี้ผ่านนะครับท่านผู้ชมพอเข้าใจลักษณะการเล่นยังคือมันเป็นแนววางแผนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีอิงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็ภารกิจ ถ้าให้เทียบง่ายๆก็เหมือนเล่น Warcraft เล่น StarCraft ด่านเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ อารมณ์ประมาณเดียวกัน อารมณ์ประมาณเดียวกันนะฮะ ทีนี้ลูกเล่นอื่นๆของเกมนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ เกมนี้มีการเปิดกายปองด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับรางวงรางวัลอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่ว่าเป็นรางวัลประจำวัน quest เคิร์ดอะไรเงี้ยรับเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีส่วนของการเปิดกายปองคือตรงนี้ครับ shop เรากดที่ร้านค้าเสร็จปั๊บมาที่ draw นะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละครับคือการเปิดกระป๋องนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะไม่ให้เราเปิด จะมาให้เราเปิดอยู่แล้วหนึ่งรอบนะครับผมลองเปิดอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน ได้อะไรเอ่ย อันนี้ frame rate ผมตกเฉยเลยเอาไม่เป็นไรครับ อุ้ย ว้าไมเคิลครับผม ได้เป็นตัวละครใหม่ อุ้ย ได้อีกเหรอ โอ้ มีนักมวยปล้ำหลุดมาด้วย ได้สองตัวเลยครับ ตอนแรกนึกว่าได้ตัวเดียวนะฮะ ได้สองตัวเลยนะครับผม เอาล่ะ ทีนี้พอเราเปิดกระปองมาแล้วนะครับ เกมนี้มันจะมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละครด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ Survivors นะครับ เราคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนนะเราได้มาซ้ำเนี่ย เราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะ มันมีทั้งการ level up กับการ awake นะครับ การ level up ก็คือใช้ตัวแต้ม อี เอ็กซ์ พี ที่เราเล่นตามภารกิจมานั่นแหละ สามารถอัปเกรดเพิ่มความสามารถได้ แล้วก็ถ้าเกิดเปิดแกปองซ้ำมาจะได้มาเป็นเศษก็อัปเกรดตัวละครได้นะครับ ก็เป็นการ awake อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นว่ามันสามารถที่จะใส่เข้าไปในทีมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยทีมของผมเนี่ยมันสามารถจุได้แค่สี่คนไง เพราะนั้นอาจจะหมายความว่าเราจะต้องเลือกไงว่าตัวไหนที่ที่เราจะเอาอ่ะ เออเราค่อยเอาใส่เข้ามานะครับ ดู skill ดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมีเรื่องของการ research ด้วยนะครับ หรือว่าการวิจัยนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครครับ ก็จะมีทั้งทักษะด้านเกี่ยวกับอาวุธ เช่น เพิ่มความแรงของอาวุธระยะไกลระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ย อาวุธ shotgun ปืนเปิดเห็นไหม มีเรื่องของการ research หรือว่าวิจัยเพื่อเพิ่มความสามารถด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นตัวของตังเหมือนกัน ใช้เป็นตัวของตังเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีหมวดของการแบบว่าสิ่งก่อสร้างด้วย เช่นเพิ่มเลือดให้สิ่งก่อสร้างสร้างเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ มีด้วยนะครับ แล้วก็มี utility ต่างๆนะครับ เช่นเพิ่มจำนวนเหรียญของแต่ละด่านอะไรเงี้ย ดูโฆษณาเพื่อที่จะเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย เออ ก็ตลกดีนะ มีเรื่อง craft เร็วขึ้น การทำอาหารเร็วขึ้น อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เออน่าจะทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็หมวดสุดท้ายเป็น resources นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแค่แจ้งเตือนเฉยๆว่าเรามีตัวของของที่ใช้ในการวิจัยอะไรบ้าง คือสามสีคือสามสายเลย ช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้ใช้ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ต้องใช้นี่เห็นไหมครับ นอกจากนี้นะครับโหมดของการเล่นไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับ จะมีเหมือนกับ quest ประจำวันให้เราลงด้วยครับ มีระบบ Idle ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบว่า Endless แต่ว่ายังไม่มานะครับ Endless นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบแนว Survival นั่นแหละ ก็คือเราก็ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะอันนี้มั่วนะ เพราะว่ามันยังไม่มา <laughs> Endless แปลว่าไม่สิ้นสุดอะเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนของ option ก็คืออยู่ด้านขวาบนนะครับ จะมีเรื่องของการปรับกราฟิกกับภาษา ซึ่งผมดูแล้วไม่มีภาษาไทยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ Cloud Save ครับ ผมงงมากเลย คือเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์นะ ถ้าผู้ชมเนี่ยออฟไลน์หรือว่าปิดเน็ตอ่ะมันเล่นไม่ได้นะ แล้วมันจะ Cloud Save ทำไม มันน่าจะเซฟให้อัตโนมัติเข้าใจอารมณ์ป่ะ เออ เพราะนั้นถ้าเกิดใครจะย้ายเครื่องนะ อย่าลืมมาเซฟ ก็คืออัปโหลดไฟล์เซฟของเราเนี่ยไปไว้ที่ cloud ด้วย พอเราย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งใช้ Google ไอ ดี เดียวกันในการโหลดเกมอ่ะเนาะ แล้วก็มาดาวน์โหลดลงในเครื่องด้วยนะครับ ไม่รู้จะทำให้มันซับซ้อนทำไมทั้งที่เป็นเกมออนไลน์แท้ๆนะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับเกมนี้ครับ ใครชอบแนว RTS อารมณ์เหมือนเล่นเกมสมัยก่อนตามโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็จัดไป Strange World ครับ